สวัสดีค่ะ วันนี้ก็ยังคงอยู่ในสวนนะคะ วันนี้พามาดูต้นหวายนะคะ ดู ดูว่าต้นเขาสูงขึ้นไปโน่นเลยนะคะ สูงขึ้นไปอันนั้นก็ใช่นะคะ หวายโน่นเลย หวายที่เขาเอามาทำเป็นตะกร้าเป็นเครื่องใช้ไม้สอยนะคะ ว่าจะเป็นเตียงหวายเก้าอี้หวายตะกร้าอะไรต่อมีอะไรเนี่ยนะคะ เนี่ยนะคะ แล้วก็รวมทั้งหน่อหวายนะคะ ที่บางคนนะคะชอบเป็นอย่างมากนะคะ เอามาแกงอะไรรับประทานนะคะ นี่ก็คือต้นหวายนะคะ หนามของเขานี่ โอ้โหนะคะ หนามดูสิเนี่ยนะคะ หนามแหลมมากเลย วันนั้นปีนั้นนะคะ ไปนครพนมนะคะมาก็เลยซื้อเอาต้นหวายกลับมาด้วยความที่เอ่ออยากให้ลูกหลานได้เห็นนะคะ ว่าต้นหวายเป็นยังไงนะคะ เนี่ยถ้าเราเขาลองได้เกาะเราเนี่ยโหเลือดซิบเลยนะคะก็แล้วก็การที่เขาจะเอาอ่าข้างในหวายนะคะ มาทำเป็นคือเป็นแก่นของต้นหวายนั่นเองนะคะ เอามาทำเป็นอ่าเตียงนอนเป็นตะกร้าเป็นเครื่องใช้ไม้สอยทั้งหลายเนี่ยนะคะ ก็ต้องไปตัดลำหวายมาแล้วมาเลาะหนามแหลมๆออกนะคะ ซึ่งเราไม่แปลกใจเลยว่าทำไมนะคะอุปกรณ์หรือว่าเครื่องใช้ที่ทำจากหวายนั้นทำไมถึงได้แพงมาก เพราะว่ากรรมวิธีหรือว่าวิธีการที่จะเอามาซึ่งต้นหวายลำหวายนะคะ เอามาทำประดิษฐ์ประดอยเป็นอันนู้นอันนี้นะมันยากลำบากนะคะ แล้วก็ทนทานเป็นอย่างมากนี่นะคะ ต้นหวายนี่นะคะหนามของเขาเกาะเรานี่โอ้โห